สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง นี้ ปีเสือนะคะ ปีนี้ เอขออนุญาตลงรูปรวมขอบคุณลูกค้าที่ออกรถกับเราไปเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานั่นเองนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่มาอุดหนุนซื้อรถกับเราทั้งบอกต่อและซื้อซ้ำ ถ้าไม่มีท่านในวันนั้นก็จะไม่มีเอ aey Auto Import ในวันนี้นะคะ ขอขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ที่ผ่านมาที่ทุกท่านไว้วางใจซื้อรถกับเราเชื่อมั่นในบริการของ aey Auto Import ด้วยดีเสมอมา ทำให้วันนี้เราเป็นครอบครัวที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นนั่นเอง และที่ต้องขอขอบคุณอีก ที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือแฟนคลับของเรานั่นเองนะคะ ทั้งเข้ามากดไลค์กดแชร์ มาพูดคุยมาคอมเมนต์กันนะคะ และก็มาแนะนำบอกต่อเรื่องดีๆ ซึ่งกันและกัน ต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ ที่มาติดตามกัน แล้วก็มาช่วยกันคอมเมนต์ทำให้ aey Auto Import ของเราเป็นที่รู้จักกันมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ณ วันนี้เอก็ขออนุญาต อวยพร ขอให้ลูกค้าทุกๆท่านและแฟนเพจของเรา ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามา คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนา คิดทองได้ทอง คิดเงินได้เงิน คิดถึงรถนำเข้าหรูก็ได้รถนำเข้าหรูกันทุกๆคนนะคะ การงานก้าวหน้า สุขภาพร่างกายแข็งแรง มั่งมีร่ำรวย ทุกๆคนเลยค่ะ และข้อสำคัญนะคะ ขอให้ทุกคนเนี่ยตื่นนอนขึ้นมาทุกวันเป็นวันที่ดีกว่าวันวานยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเลย เพื่อตอบแทนความเชื่อมั่นและความไว้วางใจที่ลูกค้า aey Auto Import ของเรา เราขอสัญญาว่าเราจะมุ่งมั่นที่จะบริการที่ดีที่สุด ตรงไปตรงมาเพื่อสนองตอบทุกความต้องการและรองรับรูปแบบการบริการที่ดีมากยิ่งขึ้น สำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานี้ เราได้มีการบริการมากขึ้นนั่นก็คือเปิดสาขาที่โคราชที่มีทั้งโชว์รูมและมีศูนย์บริการในตัวด้วย ดังคำพูดที่เอพูดอยู่ตลอดเวลาว่าเอเดินหน้าเรื่องการบริการอย่างตลอดเพื่อให้ลูกค้ามีความสะดวกสบายมากที่สุดนั่นเองค่ะ aey Auto Import ศูนย์รวมรถนำเข้าหรูหลากหลายรุ่นหลากหลายแบรนด์ มาที่เราเสมือนมาเที่ยวมินิมอเตอร์โชว์เลยนะคะ เพราะว่าท่านได้มาชมรถหลากหลายเลย และในเรื่องของการบริการไม่ว่าท่านจะซื้อรถกับเราไปต่อมาในอนาคตถ้าจะขาย เราก็การันตีราคาขายต่อด้วยนะคะ เพราะว่าของเรา One Stop Service by aey Auto Import นั่นเอง เรามีเป็น รถมือสองคุณภาพที่เอกการันตีด้วยนะคะ พร้อมมีศูนย์เคลือบแก้ว พร้อมมีศูนย์แรปสติกเกอร์ที่อยู่ที่โชว์รูมของเราเลยค่ะ วันนี้ เอขอ ขอบคุณทุกๆท่านจากใจที่ทำให้เราได้มีโอกาสได้สร้างความสุขแด่ทุกๆท่านและพัฒนาธุรกิจให้เติบโตอย่างยั่งยืน เราจะพัฒนาการบริการอย่างต่อเนื่องด้วยประสบการณ์ยาวนานร่วม ยี่สิบ กว่าปี เพื่อลูกค้าที่รักของเราครอบครัว AEY Auto Import การบริการดุจดั่งญาติมิตร ดุจดั่งท่านคือครอบครัวของเรา อย่าลืมกลับมาอุดหนุนกันใหม่นะจ๊ะ เต็มที่ให้บริการประสานความประทับใจห่วงใยคุณภาพเพื่อมิตรภาพที่ดีตลอดไป โชว์รูมกรุงเทพของเรานะคะ อยู่ที่รามอินทรากมสิบสี่ใกล้แยกมีนบุรีนั่นเอง เบอร์โทรค่ะ ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก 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 หรือ ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 แอดไลน์ แอท aey Auto นะคะ สำหรับสาขาโคราชนะคะ เราอยู่ ตรงข้ามเยื้องๆกับเดอะมอลล์โคราช หรือติดกับสถานีขนส่งนั่นเอง ขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย อย่าลืมมารับของขวัญปีใหม่กันด้วยนะ มีชุด gift set ให้นะคะ ปีนี้ ลงทะเบียนมาเลยค่ะ มีชุด gift set เป็นผลิตภัณฑ์ดูแลรถยนต์นะคะ ที่จะแจกลูกค้าทุกท่านค่ะ ทักกันเข้ามาค่ะ ลงทะเบียนเลย สวัสดีปีใหม่นะคะ มีความสุขค่ะทุกท่าน